โง่เหมือนคอประโทอีกครั้ง อย่าเสือกมาตามตักเตือน
อย่าออกจากบ้านนะ
สักคนมึงหรือคือขี้เรือน
อ้าว
อย่าเสือกมาเตือนนะอีตึง
เล่นหัวไม่ใช่ผัวมึงนะ
ก็เออสิทำไม
นี่กูพี่มึง
เออ
นึกว่าฟาดหลังซะนี่
มึงกล้าไหมล่ะฮะ
อย่าท้ากูนะ อย่านะ
ถ้ากูมีผัวขั้นมันคงจะเกาะชายกระโปรง
ทำไม
อีกครั้ง
มึงฝันเฟื่องแล้ว
ต้องพึ่งร่มไป อาศัยกูบ้าง ฟังกูสอนสั่งมึงจงซึ้ง
สอนกูซะด้วย
ถ้าเขาออกเฟอร์รารี่ให้กูขี่เล่นกูต้องนั่งรถเบนซ์สบาย
ค้าง
อย่างมึงก็อีงั่งนดขี่หลังควายอย่ามาอวดลวดลายทะลึง
ดีไม่ต้องเติมน้ำมันด้วย
กูกินกุ้งรอยหอย ลอ
โอ้โห กล้องจับปากอีกครั้งหน่อยสิ โอ้โหเป็นไงหลอด
อย่างมึง ก็แค่ยอดตำลึงตำลึง
ค้าง
เสียเวลาไปเที่ยว
นี่กูพี่มึงนะ พี่เตือนเท่าไร มึงก็ไม่หยุดแปลก ยังมาแถแถแถพูดแถ
ปากดีนะ
นะนี่กูออกเสียงไม่ชัดนะ
ฮะ
ไอเรื่องเทียงพี่ ไม่มีแพ้
หนีเข้าไปเลย
มือแบตีนแบหน้าบึ้ง
อีกครั้ง
บ้านก็ไม่ปัด มึงผัดแต่แป้งหม้อข้าวหม้อแกงมึงไม่ใกล้ เสื้อผ้ากี่หน
ทำไม
กูทนซักให้เยี่ยวรถหมกไว้เหม็นหึง
อะไรของมึง
แม้จะกินกุ้งลอยหอยหลอด
ทำไม
อีค้างใจบอดมึงอย่าเบ่งดิ กุ้งลอยเขาคงจอดหอยหลอดก็คงเจ๊งมองหอยตัวเองยืนอึ้งแม้จะเกิดอะไรวะ
เฮ้ย
กูจะ
พูดให้ดีพูดให้ดีอะไร มามองหอยมองเหยอะไรฮะ
เฮ้ยไม่อยากพี่เกศรามไม่อยาก
อะไรล่ะ
คิดอะไรอ่ะมองหอยตัวเองยืนอึ้งหอยแครงที่มึงซื้อมา2 โลเมื่อวานเนี่ยมึงกินไม่หมดมันเน่าไง
อ๋อ เออ
มึงยืนมองหอยตัวเอง
บอกกูยืนมองหอย กูแล้วมึงอะที่ยืนมองหอยอะ
<laughs> อีกครั้งถ้าเป็นกู2 โลเนี่ยกูไม่ให้เหลือหรอก <laughs>
ชำนาญเรื่องหอยละสิท่า
อ้าวแล้วกูถึงไหนแล้วเนี่ยงงแล้ว
สุพรรณนี่แหละ
จะขี่รถเบนซ์หรูหรา
ก็ไม่รู้เรื่อง
สูงนักอย่าคว้างเดี๋ยวจะคว่ำ
เสียเวลาไปเที่ยว
ตกมาอายมาหน้ามึงจะขมำถูกเขาเหยียบซ้ำมึงจะซึ้ง
พี่คะ
ถ้าเขาถีบมึงหล่นจากรถเบนซ์เมื่อไร รถอีแตนมันก็ไม่รับมึง
พี่คะ
เอาตังค์ก่อน
เออ